เฮ้ยเรียบร้อยครับเพื่อนเรา โอเค ไวไปนะ <laughs> ออกจากบ้านใช่ไหม เรียบร้อย headshot นี่เด็กแอดใช่ไหมเด็กแอดใช่ไหมโหไม่ได้ทันยิงศพซ้ำเลยว่ะ หาตัวสับไวโพดมา เฮ้ยโอ้โหหนึ่งนัดไม่ตายวะเมื่อกี้ มันเป็นนัดแห่งความหวังกูเลยนะ มาก่อนที่จะไปเล่นเนี่ยและคลิปนี้ผมก็จะมาเกียนซองเบเล่ฟ้ากันรู้สึกว่าเซิร์ฟนี้จะไม่มีเบเล่ฟ้าถูกไหมเพราะฉะนั้นคลิปนี้ผมก็จะมาเกียนเบเล่ฟ้าไป แต่ผมจะใช้ตัวละครซ่อนหน้ากากนั่นเองนะครับผมถ้าเกิดว่าใช้ตัวละครที่แบบไม่ซ่อนหน้ากากเนี่ยมันก็จะเห็นเบเล่ฟ้าโจ่งแจ้งไปเพราะฉะนั้นซ่อนหน้ากากดีกว่าคนอื่นจะได้ดูแบบงงๆเฮ้ยทำไมมันสับไวจังว่ามันโปหรือเปล่ามันมาคูหรือเปล่าอะไรเงี้ยเดี๋ยวรู้เลยนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวรู้เลยนะห้องนี้เลยดีกว่าครับ เป็น deathmatch ลูกซองด้วยผมต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าผมเนี่ยสับสนนะครับ ปรับปุ่มตามสไตล์ของผมอยู่แล้วแต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนเลย มา ดูสิเราจะไหวหรือเปล่านะครับ แต่ไม่ไหวก็แต่ถ้าไม่ไหวมันก็คงแบบคงแย่แล้วล่ะเพราะว่าเรานี่เบเล่ฟ้าไง <laughs> ลองดูลองดู ไล่ยิงไปเลยหัวเลยปางปางปางไปเลยครับ แหม่ ฝั่งตรงข้ามเขาปิดช่องไว้ด้วยนะครับตอนนี้ มันก็เลย ทำให้ ฝั่งตรงข้ามแม่งมีอยู่แค่4คนอะ เฮ้ย4คนแต่มันก็เงียบเอ้ย มีออกไปแล้วหนึ่ง ผมลองนอกดีกว่า เข้าไปได้โดนหวด อยู่ข้างนอกก็ สวยพี่สวย แหมยิงไม่โดนเลย <laughs> เฮ้ยผมสับขนาดนี้ยังไม่มีใครทักท้วงเลย ก็แสดงว่า เขาคงจะแบบเฉยๆ ยิงไว้แล้วไงอะไรอย่างงี้ ยิงให้โดนแล้วกันเอ้ยกูตัวกูติดบั๊กอะไรวะเมื่อกี้ โอเคเจ็บละเจ็บละเจ็บละอยู่บนบ้านแหละอยู่บนบ้านแหละน่าจะเจ็บ ไปเล่เด้งเหรอ นี่ไงนี่ไง โอ้ดูดิคนทำไมคนก็ต้องมาอยู่ฝั่งเนี้ย แม่งโคตรเกรียนเลยใช่ไหม เขายิงผมมานัดหนึ่งผมยิงเขาไป2 นัดแล้ว <laughs> มันเป็นพลังที่แบบ มันเกินไปแบบมันเกินที่ผมจะต้านเอาไว้อยู่จะเหล่าสักหน่อยแม่ไม่ได้เหล่าแล้วล่ะ หวังว่าจะไม่มีตัวเกิด หายไปไหนหมด หายไปไหนหมดน่าจะพิมพ์ว่าหายไปไหนหมดอะ แต่ไม่มีใครนั่นเลยมั้ยเอ้ยมาแล้วคนเริ่มมาแล้ว ขำเลย ฮ่าไปหนึ่งที โอ้ยยิงไม่โดน จบเลย รัวอย่างเดียวครับแม่งยิงไม่โดนเลย เรียบร้อย เรียบร้อย จัดไปเลยตัวละนัด <laughs> จัดไปเลยครับตัวละนัด ซอมบี้แม่งยิงแรงอยู่แล้ว ไหนวะ โอ้ ผมยิงเขานัดเดียวไม่ตายเหรอเมื่อกี้ โอ้โหอย่าดิอย่าทำอย่างนี้ดิโอ้เราแค่เดินไปดูเอง ดูดิเราจะไปยิงยังไงก็ไม่รู้อะข้างในคือแบบอุ้ยโอ้โหเห็นข้างในเลยกูโปปะเนี่ย ไม่ใช่โปนะครับไม่ใช่โปผมบอกไว้ก่อนเลย ก็มาดีก็มาดีมาดี นายยิงเรามาหนึ่งนัดเราสวนนายเป็นสิบสิบนัดเลยน้องเว้ยจะดีเหรอ ไวไปนะ <laughs> ไวไป <laughs> เฮ้ยมันเป็นข้อดีแล้วล่ะที่ผมไม่ได้เปิด ไอเนี่ยไอยผมไม่ได้ใช้ตัวละครที่มันแบบไม่ซ่อนหน้ากากอะ โอ้ยได้ไงวะเนี่ย คนน้อยอะผมแม่งคิวได้น้อยจริงวะตอนเนี้ย แม่งคิวไม่ถึง4เลย เด็กแอดเด็กแอด <laughs> เด็กแอดเด็กแอดแต่เขาว่าเด็กแอด เด็กแอดมา <laughs> เด็กแอดเด็กแอดนะ โอ้ย เขาบอกว่าเด็กแอดอ่ะ เสียใจ โบะ เลือด15หนึ่งดอกกับเด็กแอดเอ้ย หมายความว่าไงวะฮะ เอ้ยโอ้ยิงศพเอ้ยเขายิงศพผมเหรอเฮ้ยยิงศพเลยเหรอวะ เด็กแอดเขาบอกเด็กแอดว่ะ เด็กแอดมาล่ะเด็กแอดเหรอเด็กแอดเหรอเด็กแอดเด็กแอดเด็กแอด เฮ้ยโอ้โหโอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อย กูโดนลุมโอ้โหโดนลุม โอ้โหเขาเล่นกันคนละมุมเลยว่ะเขาเล่นกันคนละมุมเลยว่ะเอาแล้วว่ะ เอาว่ะ เอาว่ะ นี่คือสลายเซิร์ฟนี้ปะครับเนี่ย นี่คือสลายเซิร์ฟนี้ปะเนี่ย มาดิ มาดิออกจากบ้านมาดิออกจากบ้านมาเลยออกจากบ้านมาเลยดีป่า ออกจากบ้านมาเลยดีกว่ามาเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเร็ว ออกจากบ้านมาเลยเร็ว ออกมาเลยออกจากบ้านมาเลยออกจากบ้านมาเลย โอ้โหเรียบร้อย เห็นไหมเรายิงเขายากเพราะว่า ฝั่งเขาน้อยกว่าก็มาว่า <laughs> ปั่นแม่งหัวร้อนนะแม่งหัวร้อนแล้วนะ แม่งหัวร้อนแม่งขำด้วย ไม่หัวร้อนหรอกผมเชื่อ อยู่ข้างนอกดีกว่าดันเข้าไปข้างในเสียเปรียบมากเลย อยู่ข้างนอกแล้ว โอ้โหหนึ่งนัดไม่ตายแต่เขายิงผมนัดเดียวตายเลยว่ะ ไม่ยอมออกจากบ้านเราก็จะไม่ออกจากบ้านเหมือนกันมา ไม่ออกจากบ้านใช่ไหม จะเล่นแบบไม่ออกจากบ้านใช่ไหม วัดป้าวัดป้าพนมกว่านั้นนะวัดป้าวัดป้า ไม่ออกจากบ้านใช่ไหมมาเราก็มีวิธีแก้เคล็ดเหมือนกัน เฮ้ยโอ้โห โอ้ยิงพร้อมกันเลย จากไหนกันนะ ค่อยๆเก็บไปทีละตัวครับ เขาไม่ออกจากบ้านเราก็ไม่ออกจากบ้านอ่ะ มาเลย มาสิ ออกจากบ้านใช่ไหม เรียบร้อย headshot ปิ้ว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  <laughs> โอ้คนเริ่มออกแล้วอ่ะคนเริ่มหนีผมไปแล้วอ่ะ นี่เด็กแอดใช่ไหมเด็กแอดใช่ไหม โหไม่ได้ทันยิงศพซ้ำเลยว่ะ หาตัวไม่เจอเว้ย หาตัวไม่เจอจะทำยังไงดีครับกับสถานการณ์แบบนี้นะครับ เราจะเล่นยากหน่อยนะครับ สับไวโพด โอ้โห ผมมีพลังอะเดี๋ยวผมเลยสับไวโพดอะเดี๋ยว นะครับเรายังหา headshot ไปครับสับไวโพดครับสับไวโพดครับ ผมมีพลังครับผมครับ สับไวโพดสับไวโพดโอ้โหหน้ากากไอ้ไม่ใช่หน้ากากเบเล่เบเล่เบเล่เด้งเด้งแล้วเดี๋ยวต่อไปหัวผมแตกตามละ ระวังนะเพื่อนนะ โอ้โหนี่ยิงไม่โดนจริงวะอันนี้ยิงไม่โดนจริงวะ คนน้อยมากเลยอ่ะ3 คนเอง ขอบคุณที่ช่วยผมยิงครับผม แทบตายอ่ะ แม่ง snipe อยู่ในบ้านเลยอะ กูก็ยิงไม่ได้เลยแม่ง snipe อยู่แต่ในบ้านอะ น่านไงตัวกระพริบออกมาเลย <laughs> แม่ตัวกระพริบออกมายิงผมเลย กูทำอะไรไม่ได้เลยเมื่อกี้กูต้องมอบเลยครับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจะแก้เคล็ดเขายังไงดีวะ มันต้องมีวิธีครับ วิธีแก้เคล็ด คนน้อยอ่ะเข้าใจ แต่เราก็ต้องมีวิธีแก้ เสียดาย แม่เกมจบซะก่อนไม่ตะก็เสีย <laughs> คุณคือใครถอดหน้ากากครับ The Masked Singer ก็มาไม่ถอด ไม่ถอด นี่มันต้องคนประมาณนี้เลยถึงจะเล้าใจมา เฮ้ยโอ้โหหนึ่งนัดไม่ตายวะเมื่อกี้ มันเป็นนัดแห่งความหวังกูเลยนะ มันหนึ่งนัดแห่งความหวังกูแล้วนะเมื่อกี้ยิงไม่ตายได้ไง ยิงไม่โดน ยิงไม่ค่อยโดนเลยแม่ง ไวไฟผมยิงไม่ค่อยโดน <laughs> ถึงเดิมๆจะแบบถึงตอนแบบยังไงช้าๆไม่มีเรื่องฟ้าจะยิงไม่ค่อยโดนบ้างก็เหอะ เฮ้ยโอ้โห ทำไมตัวนั้นหัวไม่แตก อย่าลุมผมเบ้อย่าลุมผม อย่าลุมผมเบ้อย่าลุมผม อย่าลุมผมเบ้ ระวังนะระวังนะ ระวังนะเพื่อน ต้องแบบนี้มันต้องคนประมาณนี้แหละมันถึงจะสนุก คนมันต้องได้เท่าๆกัน ไม่มีใครทักผมเลยนะไม่เหมือนห้องเมื่อกี้เลยห้องเมื่อกี้ยังมีคนทักอ่ะ คือ อยากเกรียนให้คนทักไม่ใช่อยากเกรียนให้คนเงียบ <laughs> เฮ้ยทำไรอ่ะโอ้โหเห็นนะเฮ้ยเห็นนะเฮ้ย <laughs> เมื่อกี้เพื่อนเราทำอะไรไป ออกมาก็ยิงอ่ะออกมายิงหมดอ่ะมาดิ มาดิออกมายิงหมดอ่ะ โอ้โห ยิงกันแรงเหลือเกินเซิร์ฟนี่เขายิงกันแรงมากเลยนะเพราะว่าเขามีหัวกระสุนแม่น10แรง10อ่ะยิงกันแรงมากอ่ะจริงๆคือแบบโดนซองนัดหนึ่งนี่คือคุณต้องระวังตัวให้ดีแล้วว่าอีกนัดหนึ่งนี่คุณจะล้มแน่นอน อันนี้ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ อ้าวโอ้โห ตาเมื่อกี้นี่นะคุณหวาน แม่ โอ๊ยเอโพยอะไรเล่นเดธแมท ไปกดโดนปุ่มนั้น <laughs> กูเล่นเดธแมทเนี่ยมาเอโพยอะไรเนี่ย <laughs> เอาเขาน่าจะเล่นกันต่อนะไปซะแล้วโอเคเราก็เกียนยิงรัวไปเอาจริงๆค่อนข้างที่จะไม่น้อยแล้วนะ <laughs> โอเคครับผมก็ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเรากันด้วยนะครับผมและอย่าลืมนะครับผมลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปนะครับผมและที่สำคัญนะครับผมโค้ดซอซอมบี้สเลเยอร์นะครับผมต้องรีบกันหน่อยนะครับอย่างที่บอกครับโค้ดมีจำนวนจำกัด500คนนะครับผมด่วนๆเลยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm